นักร้องหนุ่มเป๊กผลิตโชคออกปากว่ากดดันไม่น้อยค่ะ เมื่อต้องมาเป็นหนึ่งในเจ็ดเทรนเนอร์สอนกลเม็ดเคล็ดลับทั้งการร้องและเต้นให้สี่หนุ่มน้อย ชอน อัมมี่ ชีโน่ และบุมบุม ในรายการ The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีปี ห้า ซึ่งน้องๆจะประเดิมเวทีครั้งแรกในเพลง Take Me to Your Heart และกลับบ้านเฮาเตอร์ค่ะ
ก็โอเคนะครับ เพราะว่าโชคดีที่ได้น้องๆที่เก่งกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นไงครับเด็กของเป๊กก็จะเป็น international นะครับ แล้วก็ร้องเพลงภาษาอังกฤษเพราะมากด้วยอะไรเงี้ยครับเต้นก็เก่ง
ก็ใจดีครับ ไม่ดุ ไม่
ยังไม่ดุไง
ไม่โหด
ยัง
ขณะที่เทรนเนอร์สาวเสียงสวยปนัดดาเรืองวุฒิก็ไม่ยอมแพ้นะคะ งัดเทคนิคการร้องเพลงแบบเทพๆถ่ายทอดให้สี่สาวน้อยลูกทีมแบบไม่มีกั๊กเหมือนกันค่ะ
ทีมพวกเรามีชื่อทีมว่า Jazz Jazz อย่างที่รู้คือทำเพลงมาสิบอัลบั้มก็ไม่เคยได้เต้น ไม่เคยได้อะไรขนาดนี้ คราวนี้ได้มาเต้นได้มาอะไรก็รอดูกันให้ได้นะคะ
ลีลาและเสียงร้องของน้อง ๆ แต่ละทีมจะเด็ดขนาดไหน ตามเชียร์แบบสด ๆ กันได้ในรายการ The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีปี ห้า เสาร์นี้สามทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ